รถพ่วงลากวัชพืช สวัสดีครับผมวสันต์ K-LION พบกันอีกแล้วนะครับในรายการ DIY by K-LION รายการนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับเพื่อนๆนะครับให้ทำการประดิษฐ์หรือว่า DIY นะครับอุปกรณ์ทางการเกษตรที่ใช้กับรถ ATV ได้ครับโดยอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะหาได้นะครับตามบ้านเรือนหรือว่าจะไปหาซื้อนะครับในร้านที่ขายวัสดุก่อสร้างนะครับก็ได้ง่ายๆครับในคลิปนี้เราจะมาทำการประดิษฐ์รถพ่วงลากวัชพืชกันเดี๋ยวมันจะมีอะไรบ้างขั้นตอนการทำงานอย่างไรผมจะอธิบายโดยละเอียดทีละขั้นตอน step by step ครับถ้าพร้อมแล้วไปดูด้วยกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเอาเหล็กกล่องเนี่ยนะครับที่โตประมาณ 3x3 เซนติเมตรเนี่ยนำมาเตรียมพร้อมนะครับและหลังจากนั้นเราจะทำการวัดนะครับเป็นตัวสาแหลกอันดับแรกเลยนะครับจะตัด 70เซนติเมตรเนี่ย2ท่อนก่อนเลยนะครับเพื่อทำเป็นตัวด้านหลักของสาแหลกก่อนนะครับโดยการใช้หินเจียตัดนะครับเมื่อทำการตัด2ท่อนนี้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเตรียมทำการตัดด้านข้างของสาแหลกอีก2ท่อนเช่นกันโดยการวัดนะครับ40เซนติเมตรครับ2ท่อนครับเพื่อทำการตัดสาแหลกด้านข้างนะครับเมื่อได้2ชิ้นนี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการตัดส่วนที่เป็นคานกลางนะครับและพักไว้รอเพื่อทำการเชื่อมประสานต่อไปนะครับตามภาพนี้นะครับเหล็กจะได้ออกมาตามนี้เลยจากนั้นนะครับในขั้นตอนต่อมานะครับขั้นตอนที่2ให้ตัดปลายมุมฉากนะครับของสาแหลกเนี่ยให้เป็น45องศาเพื่อเพิ่มนะครับความแข็งแรงในการเชื่อมประสานเมื่อตัดเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ4ท่อนแล้วเนี่ยนะครับให้นำเอาเหล็กทั้งหมดเนี่ยนะครับมาประกอบทดลองดูนะครับว่ามุมประสานเนี่ยเรียบร้อยดีหรือไม่นะครับหลังจากการวัดนะครับอย่างแม่นยำแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้พร้อมที่จะทำการเชื่อมจุดแล้วครับเมื่อใช้ลวดเชื่อมเนี่ยนะครับเชื่อมจุดระหว่างบริเวณมุม45องศาของสาแหลกเนี่ยนะครับโดยการแต้มไว้นะครับและหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการเชื่อมเพื่อความแข็งแรงสมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าอันนี้นะครับเราจะต้องทำการวัดก่อนว่าตัวสาแหลกเนี่ยได้องศาที่ถูกต้องนะครับจากนั้นนะครับนำเอาคานกลางนะครับมาตัดเป็น2ท่อนครับโดยท่อนหนึ่งมันจะยาวนะครับจะอยู่ด้านหน้าและท่อนที่สั้นเนี่ยจะอยู่ด้านในศูนย์กลางของสาแหลกเลยนะครับเชื่อมประสานไว้นะครับให้ตรงศูนย์นะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวรถด้วยนะครับอันนี้นะครับหลังจากนั้นก็เชื่อมคานกลางไปทางด้านหน้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อมาครับให้เราตัดเหล็กเอ็นยึดนะครับทั้งซ้ายและขวาจำนวน2ท่อนนะครับยาว45เซนติเมตรเนี่ยโดยตัดปลายมุมเนี่ยให้เข้ากับตัวของสาแหลกเราจะเห็นได้ว่ามันจะทำมุม45องศานะครับกับคานกลางนะครับอันนี้นะครับเมื่อทำการเชื่อมนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่าลักษณะโครงสร้างเนี่ยจะเป็นเหมือนกับบ้านนะครับเป็นจั่วแต่มีเสาสูงขึ้นไปด้านบนครับตามภาพขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่4ครับให้ทำการตัดเหล็กกล่องนะครับให้เป็น6ชิ้นชิ้นละ10เซนติเมตรนะครับโดยจะแบ่งเป็น2ข้างข้างละ3ชิ้นนะครับนำมาต่อกันครับด้านละ3ชิ้นเพื่อให้ความสูงนะครับแก่ตัวรองเพลาครับและทำการเชื่อมประสานนะครับและวัดดูให้แม่นยำเที่ยงตรงก่อนแล้วจึงจะทำการเชื่อมนะครับให้แข็งแรงต่อไปครับจากนั้นครับให้เอาเพลาขาวนะครับความยาว1เมตรครับนำมานะครับตั้งบนตัวรองเพลานะครับและวัดขนาดให้ตรงตามศูนย์กลางนะครับพร้อมกันนั้นเชื่อมนะครับเพิ่มความแข็งแรง นะครับโดยการเชื่อมประสาน2ชั้นนะครับชั้นที่1นะครับเพื่อเป็นตัวรองเพลาและชั้นที่2เชื่อมเพื่อให้เพลาติดกับตัวรองเพลาครับทั้ง2ด้านเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อมานะครับขั้นตอนที่5เอาล้อนะครับ10นิ้วพร้อมทั้งยางตันแบบที่ใช้กับรถเข็นของนะครับตามตลาดหรือว่าจะเอาแบบอื่นก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆต้องการนะครับนำมาใส่ลูกปืนแบริ่งแล้วก็ตอกเข้าไปนะครับที่เพลาพร้อมกับลองวัดดูนะครับด้วยสายตาว่าหมุนดีไหมจากนั้นใช้ลวดเชื่อมนะครับเชื่อมนะครับริมของเพลาให้ติดกับขอบของลูกปืนนะครับเพื่อกันถอยออกมานะครับเมื่อติดตั้งล้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้ทำการพลิกรถออกมาในขั้นตอนที่6นะครับเอารถตั้งขึ้นนะครับและหลังจากนั้นแล้วเนี่ยให้เอาหัว copper ลากจูงขนาดมาตรฐาน2นิ้วเนี่ยซึ่งจะไปติดกับตัวรถเนี่ยนะครับเอามาใส่น็อตตัวผู้ตัวเมียทั้งหมด4ชุดครับจากนั้นนะครับขั้นตอนที่7ครับให้เตรียมบานพับประตูมาครับทั้งหมดนะครับ3อันนะครับโดยการติดตั้งไปที่ด้านหลังของสาแหลกนะครับ mark รูจุดนะครับและทำการเจาะครับเจาะเหล็กกล่องที่สาแหลกนะครับตามที่ mark ไว้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยด้านละ3รูนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับบานพับละ3รูโดยการเจาะทะลุเหล็กกล่องไปเลยนะครับใช้น็อตสกรูนะครับตัวผู้และตัวเมียเนี่ยทำการขันนะครับทะลุเลยนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับโดยใช้ประแจ นะครับและแหวนรองที่น็อตด้วยทำการขันและขันให้แน่นด้วยประแจซ้ำอีกครั้งหนึ่งการที่เราใช้น็อตไม่ใช้การเชื่อมเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าตรงจุดเนี้ยนะครับถ้าเชื่อมไปแล้วเนี่ยอาจจะถอดออกไม่ได้นะครับจากนั้นนะครับให้ทำการตัดเหล็กที่เป็นบานสวิงนะครับยาว80เซนนะครับนำมาเจาะรูนะครับให้เท่ากับบานพับเพื่อนำไปติดกับบานพับแผ่นสวิงนี้จะทำหน้าที่นะครับสวิงให้นะครับตัวคราดเนี่ยนะครับขึ้นลงได้นะครับตามภูมิประเทศครับหลังจากการติดตั้งแล้วนะครับให้ตัดเหล็กเพิ่มอีก3ท่อนนะครับเพื่อเป็นด้ามลากพร้อมกันนั้นก็ตัดบานสวิงด้านท้ายอีก1ท่อนนะครับติดตั้งเข้าไปครับจากนั้นนะครับก็ทำการนำคราดมานะครับตัดแต่งให้เป็นที่เรียบร้อยเพื่อทำการติดตั้งกับบานสวิงด้านสุดท้ายนะครับถ้าท่านจะไม่ใช้คราดที่เห็นในภาพนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านจะใช้แบบไหนตามต้องการเลยนะครับเพราะว่าหน้าที่ของมันมีเพียงแค่การลากวัชพืชเท่านั้นนะครับอันนี้แล้วแต่ท่านชอบครับติดตั้งคราดเข้ากับบานสวิงนะครับโดยการใช้สว่านเจาะแล้วก็ใช้น็อตกับสกรูตัวผู้ตัวเมียเนี่ยนะครับร้อยทับไปนะครับให้เป็นที่เรียบร้อยเราจะเห็นได้ว่านะครับเมื่อทำการติดตั้งคราดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับคราดทั้ง3อันเนี่ยมันจะประสานกันแล้วต่อเชื่อมกันนะครับไม่มีช่องว่างทำให้การลากคราดเนี่ยเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์ครับหลังจากนั้นนะครับเข้ามาถึงจุดสุดท้ายก็คือนำรถลากวัชพืชเนี่ยไปตั้งบนพื้นเรียบและตรวจสอบด้วยสายตาว่าได้ศูนย์ดีไหมคราดมันลงไปถูกต้องหรือเปล่านะครับแม่นยำไหมเมื่อทำการเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบการคลาดกันจะๆแบบเรียลิตี้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ อีกนิดนึงนะครับถ้าหากเพื่อนๆนะครับทำการ DIY นะครับลดรากวัชพืชเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่ามันจะไม่เหมือนในแบบนี้นะครับหรือว่าจะมีมิติแตกต่างกันไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้มันใช้งานได้นะครับเพราะจุดประสงค์เราคือใช้ในการลากวัชพืชครับและเมื่อทำแล้วนะครับอย่าลืมนะครับส่งวิดีโอนะครับมาแบ่งปันกันดูบ้างนะครับโดยส่งมาที่เพจ K-LION ATV OFF-ROAD ผ่านช่องทาง YouTube Channel ครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ